สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านจินดาครับผม นะไปตรงไหนละบัดนี้ อำเภอท่าตูมนะครับ ตำบลกระโพด้วยพี่น้องนะเดี๋ยวหาทางไปก่อน วันนี้พามาชมนู่นครับผม นันทวันภาพยนตร์ครับ D เก้าห้าห้า ครับผมวันนี้ เอฟ ซี นันทวันบ้านจินดา พบกันคืนนี้แน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตหาทางไปก่อนครับพี่น้อง โมเลยกับเวะเลยบัด อ่ะสมจุงกะสวัสดี แมวบองปโอนโกนเจ้าเสระเสรกระดอกเกลัดกรุบกรุบขเนียด้วยละกันครับ มาพี่น้องพามาชมครับผมบรรยากาศตอนนี้โอ้โหนะฮะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับวันนี้แดดก็ยังถือว่า ยังมีความร้อนอยู่ครับผมกระเดา มันเต็กเต็กมันเจริญลาเตอืมฮะ ไป เราไป ชมช่วงการติดตั้งว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม นี่นะฮะโอ้ของกินเยอะเลยครับวันนี้แน่นเลยครับพี่น้องนี่นะฮะไส้กรอกมาเลยครับประเดิมร้านแรกเลยโอ้ จัดสะบ้อเฮ้ยพี่น้อง อืมฮะ ขายยังไงครับนี่
ลูกละบาทจ้ะ
ลูกละบาทมันเป็นเนื้อหมูเหรอครับ
ค่ะ หมูค่ะ
โอ้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะมาจัดการทั้งหน่อย
จ้า
<laughs> โอ้นะฮะ ตอนนี้ไม่ค่อยจะสนใจหนังแล้วนะครับตอนนี้จะสนใจแต่ของกิน วันนี้ลงจอขนาดยี่สิบหกเมตรนะครับผม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ พื้นที่วันนี้รับประกันครับผมเต้นสนุกแน่นอนฮะ นี่ครับผม ติดตั้งอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ตู้เบสเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่เสียงกลางกำลังเร่งขึ้นอยู่ครับผม นี่ฮะ พาวง power ลงเสร็จหมดแล้วนะฮะ จุงกะสวัสดีพองบัตร สวัสดีโอ้สวัสดีครับผมมันเน่านังดบนะจินับเหรอ <laughs> เออนะไปยุบหน่อยนะ ไปยุบหน่อยนะ เนื้อทาตุ้ม อ๋อ ยุบไหมเนื้อเน่านังตร
ច្រើនហើយខ្ញុំច្រើន
เจริญนะเตเวจนาเต กีม เรื่มเกลื่อนนะแต่งตัวเตอ โอ้เจ้าภาพไปยุบไหมสปอร์ตจะนับ โอ้ยติบมาเปื้อนเลยแต่อู้มึงจะนับเลย นึกเฮยสวะจะนับเลยจ้องปะแต่เจ้าภาพแต่ยังเจเอง <laughs> กระเด้าบองกันเลย <laughs> โอ้ โน่นะฮะตอนนี้เดินสายแล้วครับผม อ่ะตอนนี้เอาเครื่องปั่นไฟไปแล้วครับผมทีมงาน เอ็น วี พี นะครับจากสุพรรณบุรี อันนี้รถหน่วยครับผม นี่นะไปเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งฝั่งนี้แล้วกันครับ ตอนนี้ตู้เบสโจเสร็จหมดแล้วครับผมเหลือแค่เสียงกลางดึงอเมเจอร์ขึ้นก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ช่วงนี้นันทวันภาพยนตร์นี้ออกงานทุกวันเลยครับพี่น้องนะวันละสองหน่วยเรียบเลยครับ สุดยอดจริงๆครับผมนี่นะฮะรถหน่วยสวยมากครับ วันนี้อยู่ที่บ้านจินดานะฮะตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัด สุรินทร์นะครับ โอ้ ทีมงานสายลุยครับนะ
คนเราหัดช่วยกันน้อยมีน้ำใจน้อย
นะ ปูเลยสิเนี่ย <laughs> นะ โอ้ สงสัยเรียนจบสูงได้ไปทำงานที่สูงคนเดียวนะนะจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เอาเมื่อคืนก็อยู่ท่าตูมไม่ใช่นี่ โอ้นะ สาวท่าตูมนี่มีแต่เมืองเกระเลย เออ เมื่อคืนก็อยู่ตรงท่าตูมเหมือนกันอยู่ไอ้บ้านอะไรเนี่ยตรงลาวลาวแถวๆนั้นนะออ น้อง อีคูน อู้มีแต่จะนับจะนับเลยเมื่อคืน เมืองเกระเลย <laughs> นะ อะ เท่าเกเปะทำอะไรนะ เกาเหนื่อยเธอเจ้าเหนื่อย ฮะ นี่ มาคนเดียวมาคนเดียวเอาไม่มีใครมาบ่นี่วันนี้ เอาแล้วสิบล้อลงไหนครับนี่
เคยใจได้
อ๋อ
เรื่องอ่ะ
เออเออครัวนี่
ดับยืนตังไปเหย
<laughs> นะบ่มเธอตามอยู่คนปนมูดเลยตามแม่นะ
បាទនោះហើយថា តនចេះតនអូខេ
นึกหาย เธอมุกยังเฮลเกเบียไทย นะ
โอ้เป็นเมียจะเฮ้ยเหรอ
เอ้นะ
จะเราเนาะ
อย่าเตมอย่าเตจ้ะ แต่เนมตรูเจนะจ้ะ <laughs> น่าเจตังเรียนนะตรา <laughs> โอ้หวัดดี ไอ้หนุ่มไฟแรง ไหนเมียล่ะ เมียเขาอยู่บ้าน ผัวออกมาผลิตเงิน เมียเป็นคนละลายทรัพย์ <laughs> สวัสดีครับอันนี้ไอ้หนุ่มไฟแรง เออนะฮะ นายเป็นคนเดินทั้งหมดเลยบ่นี้ ใครเป็นคนเสียบ อ๋อโอ้ช่วงนี้นี่ไม่ได้พักเลยนะพรุ่งนี้ไปที่ไหนอีก ฮะ กรุงเทพ อะไรนะ อ๋อรวมหน่วยวันที่สิบสอง อยู่ที่ศรีสะเกษ โอ้ น่าไปน่าไป อ่ะนะครับผมเก็บบรรยากาศโดยรวมมาให้ชมแล้วกันนี่ครับผมเฟดฟันแต่อู้ร้อยตำรวจโดโด้
ผมฝากอะไรหน่อย
<laughs> อู้ฝากดีเลยเนาะ
แม่ยายครับผ้าห่มผมจะขาดหมดแล้วครับ
<laughs> อีถามจริงๆมีเมียหรือยังนี่ฝากถึงแม่ยายนะ อ่ะไอ้เออคนรักครอบครัว
มีแล้วครับ แม่โรโดนะครับ
เอ๊ะ
ฝากถึงแม่โรโดนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
คิดถึงครับผมต้องไปอีกหลายวันนู่น
เออนี่ นี่เออ
ประมาณสิ้นเดือนนั่นแหละครับบ้าน
เออนะ เต้าเต้า <laughs> ตัวหน้าก็เต้าเต้า <laughs> พนวมแล้วก็แค่เนาะเรื่องต้องบ้านโจปเตียมาน้อง
โบตัวนี้
<laughs> นะอ่ะตอนนี้กำลังติดตั้งอเมเจอร์อยู่ครับผมนี่นะครับฝั่งนี้
ไอเรีย
เออ
ตีมายัง
<laughs> จะจะบายปูดจะบายปูดวะ
ด้วย
<laughs> นะเออพอ เอ้นะพอทายผมเกิดรู้อยู่ตัวภาคเขมรเตอวะ <laughs> โมตีทอย
เย้พอมาเยกเมเลยตะบาน มาเยกเมเลยตะบานพระตะพระเม
เอ้นะ เหนื่อย
បើមិន ស៊ីបើមិនស៊ីក៏អាចរៀបបានពីយ៉ាង
ไม่ เหนื่อย เฮลซี่ร้อยเกิดอาเดลจะบายโกรธนะอู้ยังเฮลเตอลูกละห้ามดอกกลี <laughs> นะนี่ครับผมอเมเจอร์ครับผมอู้ อเมเจอร์นี่ผ่านสงครามโลกมาหรือเปล่านี่
ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยงานมันถึงโอ้ครับ
<laughs> นะเหมือนโดนกระสุนยิงมาจากรัสเซียเลยด้วยระเบิดละหมดเลย นะ กรุณาดูไกลๆใช่ไหม <laughs> นี่ครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวได้เปลี่ยนแล้วครับผม ใช้จนคุ้มครับออกงานทุกวันแบบนี้แหละ โอ้เนาะมือบีมเนาะ เธอมุกยังเกี่ยงก่อ
เวียนเนยแล้วเวียเปรสมัยเวียนเนย
<laughs> เวียนเหนื่อย เออคือเนี่ย
แค่นี้เนยยังมือเดียว
เงาะหมุนทุกวันเลยดูว่าเงาะเหนื่อยจนนะเอาผ้าห่มห่มให้มันสิ <laughs> นะเออนะเธอบาปเนาะเมื่อเทนแหละเต้เนาะ
มือเปล่าหุมเมียบอก
โอ้
มือเปล่าหุมเมียว่าหนูรู้เอาค่ะรู้เอาค่ะเนาะ
อืมนะ ออก
โบ
<laughs> เงาะออกทุกวันเงาะเมื่อยจนนะ
รวยการเลยเคยโบ
อ๋อ
มันดีแต่หนังได้หนังโป๊ะเนาะมันดีตามคอนโดงี้ไง
เหนื่อย <laughs> เออนะครับนี่ครับผมเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับผมอืม ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยถอดรองเท้าถอดกางเกงด้วยแล้วกันเด้อ
อย่าลืมเนอะอย่าลืมครับให้กำลังใจโพโรโดด้วย
อืมเยอะนะอันเนยตังโรโดเนี่ย
แฟนคลับด้วยนะครับ
ครับผม <laughs> นี่ครับผมแฟนพันธ์แท้นะครับบ้านจินดาและก็บ้านใกล้เคียงวันนี้มาให้กำลังใจในช่วงติดตั้งอุปกรณ์ครับผม วันนี้รับประกันครับผมสนุกสนานแน่นอนห่างจากหมู่บ้านประมาณเกือบกิโลครับผม อยู่ในดบมวลเลยโอ้ดบดบเลย
แต่ใครไม่รู้มาไม่ถูก
โอ้ยเกือบลงไปทางนู่นแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
ผมเลยเจ้าเหรอโปตะกลาง ลูกเอาชายเรียก
<laughs> ลงไหมขับมาเมื่อกี้ลงเลยเนี่ยครับมีแต่ไม่มีหมู่บ้านเลยครับแถวนี้เนี่ยครับผมนี่นะฮะแจ๋วมากครับวันนี้อยู่ในป่าเลยครับผมเพราะว่าวัดอยู่ แต่บรรยากาศดีมากครับผมพี่น้องเอ้ยนี่นะฮะแจ๋วเลยครับ วันนี้ก็จัดเต็มครับผมอ่ะคลิปแรกบรรยากาศช่วงนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อน เอามาฝากพี่น้องแล้วกันนะครับในช่วงติดตั้งอุปกรณ์เด้อ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันครับ